หนังสือดีมีประโยชน์ครับ เพิ่มเติมความรู้เรียนรู้สมุนไพรไทยไปด้วยกันนะครับ กับบ้านพันไม้พอเพียง สวัสดีครับ บ้านพันไม้พอเพียงครับ วันนี้เราเพิ่มเติมความรู้นะครับ ด้วยการซื้อหนังสือนะครับ มาดูกันนะครับ หนังสือที่บ้านพันไม้พอเพียงอยากได้คืออะไรนะครับ ฉบับนี้นะครับอยากรู้มาก ขออนุญาตเปิดนะครับ เป็นการรีวิวให้กับหนังสือด้วยนะครับ หนังสืออะไรจะใหญ่ขนาดนี้หลังใหญ่มากครับ ดูซิเรามีอะไรบ้าง โอ้ หลายชั้นครับ หลายชั้น ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม อ๋อ ได้มาแล้วครับ มีของแถมไหม ไม่มีครับ เรามาโฟกัสหนังสือเราก่อนนะครับโอ้แพ็คดีมากครับเพื่อนๆ ดูสิครับ แกะมาตั้งนานแล้วยังไม่ถึงหนังสือเลยโอ้ เพื่อนๆครับ ขอบคุณเจ้าของที่แพ็คมาให้นะครับ ไม่รู้ว่าสภาพด้านในจะเป็นอย่างไร แต่แพ็คมาดีมาก ยังไม่ถึงครับ ยังไม่ถึงเพื่อนๆ โอเคครับ ถึงแล้ว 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 เป็นหนังสือ ที่อยากได้มากครับ หนังสือเล่มหนึ่ง เพิ่มเติมความรู้ครับ รู้อะไรไม่สู้รู้วิชาครับ รู้อะไรชนะคนทั้งโลกได้คือรู้จักตนเองครับผม วันนี้เรามาเพิ่มเติมความรู้ นั่นก็คือ สารานุกรมสมุนไพรครับ อนุรักษ์มรดกไทยนะครับ เรียบเรียงโดยคุณวุฒิ วุฒิธรรมเวชนะครับ มีสมุนไพรกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชนิดนะครับ รวมหลักการเภสัชกรรมไทยนะครับ การใช้ยาสมุนไพร อยากได้ครับ เรียนรู้เพิ่มเติมความรู้ครับ ที่มันหลากหลาย สารานุกรมสมุนไพรครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ้านพันไม้พอเพียงด้วยนะครับ